จับได้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมาปกมาเลยเหรอเกินไป
เกาเราเดดี
<laughs> กูเพิ่งเปิดได้แม่งมาเลย <laughs> สุดยอดเลย <laughs> แม่งอย่างตึงเลยมาปกก็มาเลย เออหรือห้องนี้วะ เฮ้ยขึ้น3เฮ้ยเฮ้ยอยู่ห้องนี้ไง
ห้องกลาง
ห้องกลางเลย แล้วก็ได้เลย
มันจะหารอยเท้าอะ
อะไรวะกระดานอีกมุมนึงเปิดมุมหนึ่งวาดรูป โผล่กะโหลกโผล่ก้าวร้าวจัดๆเกินไปมาปั๊บก็ โผล่เลย
อย่าท้าทายครับอย่าท้าทายเขาบอก
เฮ้ยขึ้น4เหรอเฮ้ยขึ้น5เลย โอ้โหตึงตึงครับ ขึ้น5เลย
0 0.3 0.3
โอ้โหสุด
0.4 0.5
โอ้โหติดลบ5เจงซีงั้นเหรอ
100 500
100 500
โมกันโลก
เฉลี่ยเจงซี
เจงซีแน่
เจงซีแล้วก็ไอ้นี่สงบไหมอ่ะดุชัดๆก้าวร้าวแน่แม่งมาปั๊บก็โผล่มาเลย
ไม่เจอรอยเท้าอ่ะ
ไม่เจอรอยเท้ากันเหรอ ไม่มีรอยเท้าไม่ใช่จริงซิงดิ แล้วมันก็จริงซิงกันเดียวนี่หว่า แต่เครื่องรับวิทยุไม่ทำงาน โยนวูดูมันว่าเลี้ยงวะ อันนี้ไม่น่าสงบ เป็นกังวลอ่ะ
น่าจะคำ
เฮ้ยคำราม
มันกำลัง
คำรามคำราม
โอเค
คำรามกำลังตามล่าสวยได้ละ อัปโหลดเลยอัปโหลดเฉลี่ยนี่ไงได้ละ
โอ้ปลาของจริงอ่ะ
เตรียมโดนนะ กำลังตามล่าวะ
โอ้ อุ้ยอุ้ย
อะไรโอ้ยตึงว่ะโหบัลล่าตึงๆเลย
<laughs> ลากูนี่แหละ
แกโดนแน่ อะไรวะเกลือไฟเกลือไฟช่วยคุณได้ อะไรนี่นี่
มาแล้วครบเพิกอ่ะมาดิ
ก็เพิ่งตัวลงเลยอ๋อก็เพิ่งตัว
เจอละเจอละ ห้องครัวห้องครัว
อยู่ไหน
ห้องครัว
ไปหนึ่งกันไปหนึ่งไปหนึ่ง เตือนเกลือโอเคเกลือกลัวเกลือธรรมดาใช่ แค่ไปหนึ่ง เอาเลยกาย เอาเลย เอาเลยครับ อย่ามาละเจียงซีเอาไปเลย นี่
มันล่าต่ออ่ะ
ล่าต่อใช่ ไม่เป็นไร ได้ยังครับ
ได้
โอเคไป มันมาแล้ว
มากำลัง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 มา
ใช่นี่มันอยู่ตรงนี้นะ
โอ้กำลังมากำลัง ไปอยู่ชั้นสอง
ชั้นสอง เครื่องรำ ไปกายไปเข้าใน
เนี่ย เอ้า
ไม่นะโอ้แม่งของหายไปเลย ไม่นะโอ้แม่งโยนผิด โมโหโมโหโมโหร้ายแรง เอาไปเลยเพื่อนเอาเครื่องรับไปดิ เออสวย เครื่องรำโอ้ยโอ้ต้องซื้อผงกายเอามาก่อน
โอเค
ห้องมันล่า
มาอยู่ในห้อง ชิบหายแล้วกูอยู่ในนี้
แสงจ้ากันนะ แสงจ้าอยู่ตรงนั้น
พี่ออกแล้วไอ้ดาว
อะไรออกเกมแล้วโอ้
ไม่
อ๋อใช่เนอะออกเกม
มาจากบ้าน
โอเค เปิดไฟดิ เรามันมาเท่านั้น
ของต้องสอยยังหาไม่เจออีก
โอเค โมโหโมโหใช่โมโห
เพิ่งเจอสองชิ้น
ลงมาแล้วนะ
มา
โมโหไปเลย นี่ ไม่อะไรเอ็นนี่ไงโดนสองไป ไปครับ
วาตาชิ
เสร็จรัวเลยอันมานี่ เสร็จหมดแล้วกันเลยเสร็จเลยไปปูน
ไปซื้อพวกเกลืออะไรไปจะไปหาชั้นบน มา ขึ้นชั้นสองอะ
โอเค เอาไอ้นี่อยู่ไหนวะเดี๋ยว
ถ้าไม่เจอตรงนี้ก็จะอ๋อนี่เจอละ
เอาเลย ด้านหลัง นี่ติดบั๊กเลย
โอ้ยเอาโดน
เฮ้ยไอ้นี่แล้วดีกว่าโอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
100% ไหม100%ไหมดูหน่อย
ร้อย
โอเคพอดีมันร้อยพอดีอะ ไม่เสียไม่สุ่มตาครับผมตาย
สวยเต็มแล้วกาโปเกบอลได้แล้ว ใช่โปเก
หาของต้องสาบ
โอเคกายนี่ตุ๊กตาอยู่ไหนตุ๊กตาอยู่ในรถแลนด์หนึ่ง รบกวนเพ
ไม่ต้อง ก็ต้องเอากล้องมาก่อน
ได้โปเกบอลแล้ว
แกเป็นกระจูแน่ไอพีเกียงซิงโง่
มาได้ไง
เรือศักดิ์สิทธิ์มันเอาไม่ได้
ฮะ
ไปหาของต้องสาบ ตัวนี้ของต้องสาบอยู่1 2 3
3ชิ้นนะ
ใช่ใต้ดินไหมอ่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวลูกของเอง
ดี อือฮึ โมโหร้ายแรง ของผมว่างอย่างหนึ่ง Api ada orang tadi ni.
ในกะโหลก
ไหน
ไม่เป็นกะโหลก
ไม่ละ
ก็น่าจะอยู่ที่นี่อยู่ชั้นบน อ๋ออยู่ทางนี้อ๋อหน้ากาก
เฮ้ยเฮ้ยนู่น เครื่องรำกับไอ้เถออะไรนี่ไงก็ โอเคพี่ถืออะไรนาง แกดูเลยเครื่องรำรถไปเลย ลงไปเลยนี่ลงมาดิ
ต้องเจอแฟลชแบ็กแน่ไอ้เปรต
นี่ถึงมาแล้ว จุกกุย
เดี๋ยวนะเปิด ไฟ ถือกุหลาบ
นี่เลย โอ้แต่ไปป้องกันนะเนาะเนาะอันนี้ด้วย
เดี๋ยวเอาตุ๊กตาไปไว้ด้านนอกก่อนบ้าตุ๊กตาเลยเดินไกลอะไรไหมมาเลย
แต่ไปดอกไม้นะมั้ยเนาะ
มีอะไรที่
โอเค
kita buat หน้ากาก Tuh kalau
Berapa semua lima? Ni.
หกหกแม่นี่
Pada apa teh? Ni tebge anak tu narika dengan hawa kalau.
อ๋อมันห้านี่
นั่นไงเหลือห้าไง
ผมไปเดี๋ยวห้า
ปะ
ถ้าจะไม่ผิดตุ๊กตามันไม่ใช้ทีอ่ะ อ่ะเรามาถือกุหลาบอีกอันหนึ่ง
โอเคฮะหมดแล้วป้องกันหมดแล้วรีบรีบเสกครับ นี่ไง พี่เสกมาแล้ว หัวกะโหลกพี่เองนะ อย่าโดนกาอย่าโดนวงแหวน เฮ้ยเกือบโอ้โห อะไรวะ อะไรครับ หลบหลบกายหลบหลบ อะไรวะผม
เรียนเนี่ยเรียน
เอาไปเลย อะไรวะ หัวกะโหลกอยู่กับผมเอาไปเลย อ๋อต้องโยนครั้งหนึ่งกดสองรอบมาเนี่ย หน้ากากไง เออ ก็เหลือแค่2อันละ
ถือตุ๊กตาไว้เผื่อต้องใช้
ใช่
เอากระโหลก
นี่ไง
เลยนุ่งแต่บ๊อบได้เนาะ
เอา ดอกไม้หรือดอกไม้กับตุ๊กตา ผม เอาไปเลยโปเกบอลโปเกบอลไง เนี่ยใช้โปเกบอลจับเลย จับด้วยโปเกบอลเลย เย้ได้แล้ว
ผีโง่
โอ้จับได้แล้ว เฮียครั้งแรกเลย
กูได้900เลยดูดิ
อย่างเยอะ พี่ได้1,800
ได้ 900
เยอะจัดๆเลย เยอะจัดเลย